หากน้องๆ ที่ต้องการศึกษาต่อและเป็นผู้ที่มีความสนใจด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ เปิดสอนหลักสูตรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยมี สอง หลักสูตรได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล โดยทั้งสองสาขาวิชา เปิดสอนในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ระดับ ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จะมีเวลาเรียนตลอดหลักสูตร สาม ปี คุณสมบัติของผู้สมัคร ต้องสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือเทียบเท่า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ น้องๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ คอมพิวเตอร์และสารสนเทศ กฎหมายพาณิชย์ โปรแกรมกราฟิก หลักการเขียนโปรแกรม โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ การสร้างเว็บไซต์ โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว แนวทางการศึกษาต่อ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเกมและสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอคทีฟ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สาขาแอนิเมชันและมัลติมีเดีย สาขากราฟิกดีไซน์ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ก้าวล้ำโลกเทคโนโลยีสู่การเป็นนักบริหารด้านคอมพิวเตอร์ เสริมศักยภาพระดับสูงด้วยการมีความคิดสร้างสรรค์ในด้านการบริหารธุรกิจ และด้านคอมพิวเตอร์ เรียนรู้จนเชี่ยวชาญในการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เทคโนโลยีสารสนเทศ และการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขางานธุรกิจดิจิทัล จะมีเวลาเรียนตลอดหลักสูตร สอง ปี คุณสมบัติของผู้สมัคร ต้องสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปวช หรือเทียบเท่า สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขานี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ระบบจัดการฐานข้อมูล การออกแบบดิจิทัล การพัฒนาเว็บไซต์ทางธุรกิจ ระบบปฏิบัติการเบื้องต้น หลักการคิดเชิงออกแบบและนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แนวทางการศึกษาต่อ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล สาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสาร สาขาดิจิทัลอาร์ต สาขาการออกแบบกราฟิก สาขาการออกแบบสื่อสารดิจิทัล สาขาวิชาธุรกิจดิจิทัล เป็นสาขาวิชาที่เน้นศึกษาเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ส่งผลต่อธุรกิจ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในธุรกิจในทุกด้าน เพื่อให้ได้ระบบดิจิทัลที่ถูกต้องเหมาะสม และทันสมัย และสร้างให้เกิดความได้เปรียบทางธุรกิจทุกด้าน การออกฝึกประสบการณ์ จะทำการฝึกในปีสุดท้าย ระดับชั้น ปวช จะออกฝึกระยะ หก เดือน ส่วนระดับชั้น ปวส จะแบ่งแยกออกเป็นสองสาย คือ สายตรงและสาย ม หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสายตรงและสาย ม หก จะออกฝึกระยะเวลา หนึ่ง ปี การเรียนจบหลักสูตร สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จะได้รับวุฒิการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จะได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เรียนจบแล้วทำอาชีพอะไรดี เจ้าหน้าที่ฝ่ายคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานธุรกิจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายระบบงานสำนักงาน นักออกแบบแอปพลิเคชันมือถือ นักออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์ นักออกแบบสื่อสร้างสรรค์ประเภทต่างๆ นักออกแบบกราฟิก ช่างภาพ หากพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจอยากศึกษาต่อแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ สามารถเข้ามาสมัครที่วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันนะคะ